ในวันนี้อินฟลูเอนเซอร์ไทยมีจำนวนมากถึง 3 ล้านราย คิดเป็น 5%ของจำนวนประชากร วันนี้เลยพาไปส่องอินฟลูเอนเซอร์ในตลาดไทย ในจำนวน 3 ล้านรายนี้ เป็นการเติบโตมาจากไหนกันบ้าง อ้างอิงข้อมูลจาก MI Group ค่ะ 1 ตลาดที่ขับเคลื่อนด้วย Nano Influencer และ Micro Influencer จากบุคคลทั่วไปที่ต้องการหารายได้ด้วยการทำ Affiliate Marketing ติดตะกร้าสินค้าต่างๆ ให้ผู้ติดตามหรือผู้พบเห็นได้กดลิงก์เข้าไปซื้อสินค้า เพื่อแลกกับค่าตอบแทนเมื่อมีการซื้อเกิดขึ้นค่ะ 2. กลุ่มคนรุ่นใหม่ เช่น Gen Y Gen Z กระโดดเข้ามาเป็นอินฟลูเอนเซอร์ด้วยความสนใจค่ะ จากความต้องการบอกเล่าเรื่องราวต่างๆ ในไลฟ์ของตัวเองให้กับผู้ติดตามได้รับรู้ และสามารถสร้างรายได้จากแบรนด์ที่เข้ามาสนับสนุน สามารถทำ marketing ร่วมไปได้ด้วยค่ะ สุดท้ายคือการเติบโตของ Influencer Marketing ข้อมูลจาก Idea Labs พบว่า 85% ของคนไทยใช้โซเชียลมีเดียและ 74%เชื่อถือรีวิวจากอินฟลูเอนเซอร์ด้วย และข้อมูลจาก VR Social พบว่าคนไทย 25.8%ติดตามอินฟลูเอนเซอร์ในโซเชียลมีเดีย MI Group ยังระบุข้อมูลให้อีกว่าอินฟลูเอนเซอร์ที่มีจำนวนมากที่สุดในไทยได้แก่ กลุ่มไลฟ์สไตล์ อาหาร beauty และก็ gadget ค่ะ ซึ่งถ้ามองไปที่มูลค่า Influencer Marketing ในประเทศไทย ข้อมูลจาก Statista พบว่าปี 2568 มีมูลค่าถึง 77.91 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 2,670 ล้านบาทเลยค่ะ